สวัสดีครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ในวงการงานตัดโลหะนะครับ อาจจะพอรู้จักเครื่องตัดพลาสมามาบ้างแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปดูพลาสมาที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกกันนะครับ และเครื่องพลาสมาตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Hypertherm นะครับ เป็นรุ่น Power Max หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ดียังไงเด่นยังไงนะครับ สามารถตัดโลหะได้หนาถึง ห้าสิบ มิลนะครับ ตัวเครื่องออกแบบมาทันสมัยนะครับ ใช้งานง่าย ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ความสามารถพิเศษของเจ้า Power Max หนึ่งสองห้า ตัวนี้นะครับ สามารถตัดในน้ำได้นะครับ และยังมีอะไหล่ รุ่นพิเศษนะครับ ที่ เราสามารถตัด ในในที่แคบหรือว่าในที่สูงได้นะครับ เช่นตัวนี้นะครับ เหมาะกับงานที่หลากหลายนะครับ ตัวนี้สามารถตัดในน้ำได้นะครับ จุดเด่นพิเศษเลย และการใช้อุปกรณ์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เราตัดในน้ำเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ไปกันเลยครับ ครับผมสำหรับใครที่มีงานตัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเหล็กนะครับ งานสแตนเลสนะครับ งานอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าโลหะต่างๆนะครับ เจ้าตัวเครื่องตัวนี้สามารถใช้งานได้ครอบคลุมมากนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกับเครื่อง Power Max หนึ่งสองห้า จาก Hypertherm ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ